มือทั้งสองข้างชิดลำตัว กำหนดเก็บมือทีละข้าง กำหนดเอง ข้างซ้ายก่อน ยกหนอ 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 มาหนอ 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 ถูกหนอ นิ่งหนอ ตามอาการที่รู้สึกจริงๆ มือข้างขวาก็ยกหนอ ยกหนอ ยกหนอ มาหนอ มาหนอ ถูกหนอ จับหนอ ตามความรู้สึก การวางมือ ตามถนัด จะสูงขึ้นมาก็ได้ จะลงต่ำก็ได้ ถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้น ไม่บังคับ วิปัสสนา คือรู้แจ้งตามความเป็นจริง ความจริงขณะนี้ที่รู้สึก ส่งจิตไปจับความรู้สึกที่ศีรษะ ศีรษะนิ่ง คอนิ่ง ไหล่นิ่ง ท้องนิ่ง สะเอวนิ่ง แข้งขานิ่ง เข่านิ่ง สำรวจความรู้สึกตั้งแต่ศีรษะจนถึงส้นเท้ารวดเดียว จะเห็น รูปกายกำลังทำอะไรอยู่ รูปกายกำลังทำอะไรอยู่ครับ อ่า ยืนอยู่ รู้ให้ชัดในรูปยืนนั้นพร้อมกับคำบริกรรม ยืนหนอ ต่อไป รู้แจ้งชัดตั้งแต่ส้นเท้า แข้งขา สะเอว สะโพก หลัง ลำตัว หน้าอก ไหล่ คอ ศีรษะปลายผมขึ้นมา ยืนหนอ ในขณะบริกรรมยืนหนอ เสียงบริกรรมด้วยด้วยจิต บริกรรมด้วยจิต แต่จิตนั้นเพ่งจ้องอยู่ที่อาการยืน ตั้งแต่ศีรษะจนถึงส้นเท้า ตั้งแต่ส้นเท้าจนถึง ศีรษะ รู้รูปยืนพร้อมกันดังๆสามครั้ง ยืนหนอ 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 สังเกต ร่างกายยืนอยู่ อะไรเป็นตัวรู้ว่ากำลังยืน การที่บริกรรมว่ายืนหนอนั้นก็คือเอาจิตเข้าไปรู้อาการยืน พอจิตรู้อาการยืนพร้อมกับคำบริกรรมว่ายืนหนอ พอบริกรรมเสร็จ จิตที่รู้รูปยืนยังยังอยู่ไหมครับ ขณะที่กำหนดว่ายืนหนอพอหนอสิ้นสุด จิตที่รู้รูปยืนยังอยู่ไหม ไม่อยู่แล้วนะครับ ก็คือจิตที่รู้รูปยืนดับไป แล้วดับไปจากความรู้รู้รู้สึกแล้ว ต่อให้รู้อีกก็เป็นการรู้ด้วยจิตดวงเดิมหรือดวงใหม่ ดวงใหม่นะครับต่อให้รู้รูปยืนอีกก็เป็นการรู้ด้วยจิตขณะใหม่ดวงใหม่จิตดวงเดิมที่รู้เมื่อกี้ดับไปแล้วนี่คือการเกิดดับของของจิต รู้รูปยืนพร้อมกันสามครั้ง ยืนหนอ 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 กำหนดรู้รูปยืนในใจ กำหนดเรื่อยๆถามว่ากำหนดรู้รูปยืนกี่ครั้ง ถ้าปฏิบัติเป็นการฝึกสามครั้งก็พอ แต่ วิปัสสนาคือเห็นแจ้งตามความเป็นจริง หากกายยังยืนอยู่ก็กำหนดรูปยืน ตลอดเวลาที่ยืน กี่ครั้ง ไม่เป็นประมาณ ตลอดเวลาที่ยืนให้กำหนดว่ายืนหนอยืนหนอยืนหนอ ยืนเพื่ออะไร มีเป้าหมาย ยืนเพื่อเตรียมจะเดิน การจะเดินคือการก้าวไปข้างหน้า อย่างน้อยต้องมีสายตา สอดสายนำทาง ฉะนั้นเปิดตาขึ้นเล็กน้อย ทอดสายตาลงต่ำ แต่ไม่ก้มศีรษะนะครับ ไม่ก้มไม่เงย เป็นปกติ แต่ทอดสายตาลงต่ำ เตรียมพร้อมที่จะเดิน การเดินก็คือการก้าวย่างเท้าไปข้างหน้าทีละก้าว ให้ก้าวแบบธรรมชาติแบบธรรมดา เริ่มจากเท้าขวา การก้าวเดินนั้น เพื่อให้มีสติรู้ตัวอย่างเต็มที่ จังหวะการเดินในจังหวะที่หนึ่ง วิธีการเดินคือยกทั้งเท้า ย่างไปทั้งเท้า ขวาย่างหนอเหยียบทั้งเท้า ซ้ายย่างหนอเหยียบทั้งเท้า ยกส้นนิดเดียวยกทั้งเท้าเลย นะครับ อ่าต่อไปพร้อมกัน เตรียม รู้รูปปัจจุบันรูปปัจจุบันกำลัง ยืน สามครั้ง ยืนหนอ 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 สติไม่เต็มที่ก็เพราะว่าเสียงเบาไป เอาเพิ่มเสียงหน่อย ยืนหนอ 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 จิตพิจารณา ยืนเพื่อเตรียมจะเดิน เดินด้วยเท้า จิตพร้อมที่จะเดินแล้ว ส่งจิตไปรู้เท้าข้างขวา เท้าข้างขวาเหยียบพื้นรู้สึกตึงๆต่อไปจิตรู้เท้าข้างซ้าย เท้าข้างซ้ายเหยียบพื้นรู้สึกตึงๆขณะที่จิตรู้เท้าข้างข้างซ้าย จิตที่รู้เท้าข้างขวาก่อนหน้านั้นจิตนั้นยังอยู่ไหมครับ ไม่อยู่แล้ว ต่อไปจิตรู้เท้าข้างขวาที่ถูกพื้น ขณะที่จิตรู้เท้าข้างขวา จิตที่รู้เท้าข้างซ้ายก่อนหน้านั้นยังอยู่ไหม ไม่อยู่แล้วนั่นแหละครับการเกิดดับของจิต ต่อไป พร้อมที่จะ ก้าวเท้าขวาจิตรู้เท้าข้างขวา บริกรรมพร้อมกัน ขวาย่างหนอ พอหนอหยุดก็คือนิ่ง ซ้ายย่างหนอ อ่า ไม่ยกไม่ต้องสูงไม่ต้องสูงมากนะครับไม่ต้องสูงมาก ยกทั้งเท้ายกส้นนิดเดียวเวลาเหยียบ ไม่ใช่เหยียบเอาปลายเท้าลงก่อนนะเหยียบทั้งเท้า ขวาย่างหนอนิ่ง ซ้ายย่างหนอ เพื่อเพิ่มสติดังๆขวาย่างหนอนิ่ง ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอก้าวสุดท้ายชิดกัน ขวาย่างหนอ ทันทีที่ยืนตรง รู้รูปยืน ยืนหนอ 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 ผู้ปฏิบัติใหม่ จะเป็นการท่องนะ ท่องตามเพื่อน แต่ ถ้าจะให้ถูกจริงๆบริกรรมก็บริกรรมไปแต่จิตไม่สนใจคำบริกรรม จิตจับความรู้สึกที่อาการยืนตั้งแต่ส้นเท้า ตั้งแต่ศีรษะจนถึงส้นเท้าตั้งแต่ส้นเท้าจนถึง ศีรษะอย่างนี้ เมื่อสุดทางแล้ว เราก็รู้ตัวว่าต้องกลับ การกลับนั้น คือหมุนไปทางขวา ยกเท้าขวาขึ้นเล็กน้อย แล้วเหวี่ยงหมุนไปประมาณห้าสิบองศา แล้วก็ยืนตรง เท้าซ้ายยกขึ้นจากพื้นเล็กน้อยขยับประกบตาม อย่างนี้ แล้วก็ นิ่งพอนิ่งเสร็จแล้วขยับเท้าขวาไปทางขวาอีกเหวี่ยงเบี่ยงไปประมาณห้าสิบองศา แล้วก็ยืนตรงนิ่ง เท้าซ้ายขยับตามประกบ นี่คู่คู่ที่สอง คู่ที่สาม ขยับเหวี่ยงเบี่ยงเท้าไปจนตรงทาง แล้วเท้าอีกข้างหนึ่งก็ตาม ทีนี้ลอง หันกลับมา ฝึกอีกทีหนึ่ง ตอนนี้รู้สภาวะของรูป รูปก็คือสภาวะร่างกาย รูปกำลังยืนรู้รูปยืนพร้อมกันสามครั้ง ยืนหนอ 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 รู้รูปยืนแล้วจิต รู้ตัวทั่วพร้อม ว่ายืนเสร็จแล้วควรทำอะไร ตอนตอนนี้จิตอยากทำอะไร อยากกลับใช่ไหม อยากกลับที่อยากกลับเนี่ยกายอยากกลับหรือจิตอยากกลับ อ่ากายอยากไม่ได้ กายทำได้เพียง ทำตามที่จิตต้องการแต่กายอยากไม่ได้จิตอยากกลับ รู้จิตที่อยากกลับสักหนึ่งครั้ง อยากกลับหนอ รู้เท้าข้างขวายกขึ้นเล็กน้อย เบี่ยงไปทางขวา กลับหนอ นิ่งนิ่งก่อน กลับหนอ กราบหนอ ยกจากพื้นนะครับ กราบหนอ ยกนิดเดียวไม่ กราบหนอ กราบหนอตรงทางพอดี ขณะนี้ รูปปรากฏชัดเจนรู้รูปที่กำลังปรากฏพร้อมกันสามครั้ง ยืนหนอ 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 ร่างกายพร้อมจิต สงบ พร้อมที่จะทำอะไร พร้อมที่จะเดิน อยู่ดีๆเท้าเดินเองได้ได้ไหม ไม่ได้เท้าเป็นเป็นรูป ทำหน้าที่เพียงเคลื่อนไหวไปตามอาการของจิตที่ปรารถนาฉะนั้นรู้จิตก่อน หนึ่งครั้ง อยากเดินหนอ รู้เท้าข้างขวา ขวาย่างหนอ นิ่ง ซ้ายย่างหนอ พอหนอดับหนอหยุดเท้าหยุดด้วยให้ให้พร้อมกันเป๊ะเลย ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ อย่าให้เร็วอย่าให้ช้าให้เท่ากันเป๊ะเลย ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ หลายท่านก้าวเร็วเกินไปนะ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอก้าวสุดท้าย ขวาย่างหนอ รู้รูปยืนสามครั้ง เสียงแบบนี้สติยังไม่สมบูรณ์ ยืนหนอสามครั้ง ยืนพร้อมแล้วจิตเกิดขึ้นจิตอยากทำอะไร ขยับกลับกราบหนอ นิ่ง ทางขวาทางขวา กราบหนอ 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 รูปนามนิ่งสงบอาการยืนปรากฏรู้ สามครั้ง ยืนหนอ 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 กายสงบจิตสงบ พร้อมที่จะทำอะไร รู้จิตหนึ่งครั้งอยากเดินหนอ รู้เท้าขวาขวาย่างหนอ นิ่ง ซ้ายย่างหนอ นิ่ง ขวาย่างหนอ ให้ช้ากว่าเดิม ซ้ายย่างหนอ นิ่ง ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ยกส้นนิดเดียวยกทั้งเท้า ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอนิ่งก่อน ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอก้าวสุดท้าย ขวาย่างหนอ ไม่ต้องก้าวยาวมาก รู้รูปยืนสามครั้ง ยืนหนอ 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 นี่เป็นเพียงการฝึกนะครับ เวลาปฏิบัติจริง ขณะที่ยืนยืนหนอยืนหนอ รู้สึกว่ามัน หงุดหงิดรู้สึกขี้เกียจเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง ถ้าเป็นอย่างนั้นจะต้องกำหนดยืนหนอต่อไป ถามว่าต่อไปอีกกี่ครั้ง จนกว่าจะหายเบื่อหายเซ็ง ไม่เอาครั้งเป็นเกณฑ์จะเป็นสิบนาทียี่สิบนาทีก็ก็แล้วแต่นะครับ พร้อมแล้วจิตคิดจะกลับรู้จิตอยากกลับหนอ ขยับกลับ กลับหนอ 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 กราบหนอ รู้รูปยืน ยืนหนอ ยืนหนอ จิตพร้อมที่จะเดินรู้จิต รู้เท้า ขวาย่างหนอ กำหนดในใจ ไม่ต้องเกร็งนะครับพยายามให้เป็นธรรมชาติ พยายามให้เป็นธรรมชาติ แต่ต้องนิ่งนิดหนึ่งก่อนแล้วจึงค่อยก้าว เมื่อสุดทางก็กำหนดหยุดเองนะ ให้เรารู้ด้วยตัวเราเอง ขณะที่ยืน กำหนดกำหนดรู้รูปยืน ตั้งแต่ศีรษะ คอไหล่ลำตัว แข้งขาจนถึงส้นเท้ายืนหนอรวดเดียว กำหนดขึ้นกำหนดลง กำหนด ทุกวินาทีที่ยังยืน ไม่ใช่สามครั้งนะครับ สามครั้งนั้นเป็นเพียงการซ้อม แต่เวลาปฏิบัติจริงๆกำหนดรู้รูปยืน จะสามครั้งห้าครั้งยี่สิบครั้ง จนกว่า จะเดิน คือกำหนดรู้รูปยืน ทุกวินาทีที่ยังยืน เมื่อพร้อมแล้วจึงค่อยกำหนด จิตอยากเดินหนอ แล้วก็ก้าวเท้าขวาไป กำหนดเอง ถ้ารู้สึกว่าง่วง ค้างไว้ก่อน ก้าวเท้าค้างไว้ ส่งจิตไปดู จิตที่ง่วง จิตที่ซึม ง่วงหนอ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 ซึมหนอซึมหนอซึมหนอง่วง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 หนอ วิปัสสนาแปลว่าเห็นแจ้งตามความเป็นจริงตอนนี้กำลังง่วงก็ง่วงหนอง่วงหนอ นิ่งไว้ก่อนอย่าอย่าอย่าเพิ่งเดิน จนรู้สึกว่าอาการง่วงนิ่งไปแล้วหรือว่าสงบลงแล้วจึงค่อยเดินต่อ ใครที่ง่วงที่ซึม อย่าเดิน หลับตาแล้วจี้ไปที่อาการง่วงง่วงหนอง่วงหนอซึมหนอซึมหนอซึมหนอง่วงหนอง่วงหนอ จนกว่าจะเบาสบาย แล้วจึงเริ่มเดิน หรือบางครั้งลมมาถูก เย็นสบายชัดเจนมาก ถ้าเกิดชัดเจนยืนก่อน ยืนหนอถูกหนอยืนหนอเย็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 นหนอสบายหนอสบายหนอสบายหนอ จนกว่าลมนั้นจะผ่านไปก่อน แล้วจึงค่อยเดินต่อ เฉพาะที่ชัดนะครับแต่ถ้าไม่ชัดก็เดินไปตามปกติ ขณะที่เดินอยู่ หากรู้สึกว่าคัน คันที่แขน หยุดก่อน ส่งจิตไปดูตรงที่คันคันหนอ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 สักพักหนึ่งอยากเกา อะไรอยากเกา จิตอยากเกา ดูดูที่จิตอยากเกาหนอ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  เมื่อจิตอยากเกาดับไปแล้วกำหนดที่คันหนอคันหนอคันหนอให้คันมันหายไปเองอย่าไปเกานะครับ ให้คันหายไปเองแล้วจึงค่อยเดินต่อ เราไม่ได้เดินเอาระยะทาง แต่เราเดินเพื่อเพิ่มพูนสติ หนึ่งชั่วโมงเดินทักสองสามเที่ยว แสดงว่าสติดีมาก แต่ถ้าหนึ่งชั่วโมงเดินเป็นสิบเที่ยวร้อยร้อยเที่ยว แสดงว่าหนักไปทางสมาธิ สติขาดสมาธิดีแต่สติขาด เราไม่ได้มาฝึกสมาธิ แต่เรามาฝึกเพิ่มพูนสติเพื่อให้เกิดปัญญา ฉะนั้น ไม่ได้เดินเอาระยะทาง เดินเพื่อรู้แจ้งสภาวะปัจจุบัน เมื่อพร้อมแล้วกำหนดจิตอยากกลับหนอ กำหนดกลับเองกลับหนอ ต่างคนต่างทำนะไม่สนใจใคร ช่วงนี้ ให้เวลา โยมได้ เดินจงกรมอีกห้านาที ก็คือพยายามเดิน แล้วไปสู่ที่นั่ง กำหนดจิตรู้คิดจะนั่งก็กำหนดนั่ง กราบสติปัฏฐาน อย่างน้อยสามนาที เสร็จแล้วก็เตรียมตัว ที่จะนั่งเจริญภาวนาต่อไป